โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็อยู่เกม Mobile Legends อ่า เปลี่ยนเกมบ้างเนาะดูเศรษฐีน่าจะเบื่อละ เรามาอยู่กับ Mobile Legends อี พี ที่สองนะครับ <coughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยดีกว่าครับ พูดมาเยอะแล้วเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลย อ่าเดี๋ยวผมรับเพื่อนก่อนเนาะเพื่อนๆที่แอดมานะครับ คือแอดมาเยอะมากจริงๆอ่ะแอดผมก็รับนะครับ รับ อ่ะรับนะครับ อ่ารับให้หมด คือแอดกันมาเยอะจริงๆอ่ะ <laughs> แอดมาเยอะมากนะครับ บางทีก็รับไม่หมดเนาะก็ต้องขอประทานโทษด้วยอ่ะแต่นี่รับแล้วกันนะครับ อ่าโอเค หมดแล้วเนาะเพื่อนเรา เพื่อนนี่ไม่แน่ใจว่าตันกี่คนนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเล่นกันแล้วกันครับ เราเล่นเป็นโหมดจับคู่เนาะอ่ะลุย ก็แอดแอดมาเล่นกันได้นะครับแอดมาเล่นกันได้เนาะบางทีก็ไม่ว่างเล่นก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับ บางทีก็เล่นกับเพื่อนเนาะ แต่ถ้าว่างเนี่ยเดี๋ยวจะมาเล่นด้วยนะครับ ลุยครับผมลุย ถนัดตัวนาตาเลียมากกว่าวะนาตาเลียนะฮะ คือตอนนี้ตัวแจกฟรีแบบเล่นเยอะมากดูดิ <laughs> คือไม่ต้องซื้อเลยครับเกมนี้ ไม่ต้องเสียเงินซื้อเลยเพราะว่าตัวเขาแจกฟรีดูดิ ฟรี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 หมดเลยนะครับ คือแบบ เล่นเกมนี้ไม่ต้องเติมก็ได้นะครับ คือดีนะแจกฟรีเล่น อ่ะ ตัวนี้เนี่ยถ้าซื้อด้วยซื้อด้วยดาบเนี่ยน่าจะใช้ประมาณ สามหมื่นสองพัน นะครับสำหรับเจ้าตัวนาตาเลียนะ แต่คือทางเกมก็ปล่อยให้เล่นฟรีนะครับก็ต้องก็ดีนะดีดีปล่อยเล่นฟรี คือตอนนี้กำลังสะสมดาบซื้อนาตาเลียอยู่นะครับ สามหมื่นสองพัน เนี่ย ตอนนี้มีอยู่ สองหมื่นห้าพัน เอง ก็ต้องค่อยๆประหยัดเล็กประหยัดน้อยนะครับ อืมหนองคงก็น่าเล่นนะซันเนี่ย เฟย่าเฟย่านี่ไม่น่าโหดอะแต่มีอาโหดนะมีอามีมีอาโหดยิงแรงโคตรๆอะ ก๊อตก็โหดนะยิงลำแสงแรงเหมือนกัน ยุนเจ้าเนี่ยเป็นสายสายดันป้อมเลยแหละ อ่ะ เปิดมาเราอัพนี่ก่อนแล้วกันครับแล้วก็อัพดาบพลังโจมตีกายภาพมาก่อนแล้วกัน มาเดี๋ยวเราไปดันป้อมกลางดีกว่าครับ อ่ะเดินตามหลังเขานะ <laughs> อ่ะให้เขาตายก่อนเรานะครับเราไม่อยากบุกเราไม่อยากตายก่อนเนาะ ตัวนี้เนี่ยถ้าแอบในป้อมเนี่ยแอบตรงเนี้ยมันจะเพิ่มพวกพลังวิ่งเร็วนะที่ผมลองเล่นมาเนี่ยเนี่ยมันจะเพิ่ม speed นะครับเนี่ย คือแม่งโหดมากเว้ยเพิ่ม speed แล้วแบบตีแรงขึ้นด้วย ดิคือโหดนะเว้ยตัวนี้ถ้าเอามาเล่นเนี่ย คือติดใจตัวนี้แล้วเว้ยนาตาเลีย <laughs> ต้องเก็บเงินซื้อครับก่อนที่มันจะหมดเขตเล่นฟรีนะ อ่ะแอบผมป้อมก่อน แอบตรงเขาเรียกว่าพุ่มไม้ปะดงกัญชาป่ะวะ <laughs> แอบตรงดงกัญชาก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวรอเขามาก่อนเดี๋ยวเราจะวิ่งไปเสียบเขานะครับ มาแฟบวิ่งไปเสียบปื๊บเออ ไอ้รูปหมายกากบาทนี่ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะ ไม่รู้เหมือนกัน พอดีว่า เล่นเกมนี้ไม่ค่อยเก่งนะครับเล่นไม่ค่อยเก่งจริง อาจจะยังไม่รู้เชิงการเล่นเกมนี้สักเท่าไหร่มาปื๊บปื๊บอุ๊ยไปหาป้อมมาอีก สวย แต่ ulti สองเนี่ยเป็น skill slow นะครับ slow motion น่าจะประมาณอย่างนั้นเนาะ ต้องเข้าป้อมก่อนเราต้องไปมาตรงนี้แล้วบุกแม่งเลยเปล่าบุกเลยเปล่าโอ้โอ้โอ้แตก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 วิ่งหนีวิ่งหนี อย่าอย่าทำเราอย่าทำวิ่งเออ เฮ้ย แจกมาแล้วครับหนึ่งตัว <laughs> คือการเล่นเกมเนี้ยครับการได้ที่คู่ทีมที่เก่งๆมันก็มีผลนะ ถ้าคุณได้คู่ทีมอ่อนเนี่ยคือทำให้เกมคุณเสียได้เลยนะครับ แบบบางทีเขาเล่นแบบเล่นแบบไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่อ่ะวิ่งไปแจกอย่างเดียวเลยอันนี้อันนี้เคยเจอเหมือนกันนะ อ่ะต้องไปช่วยป้อมบนแล้วแหละป้อมบนนี่มีอยู่สองตัว ต้องแอบเข้าดงกัญชานะครับแล้วก็วิ่งไปเสียบเขา หรือจะบุกเลยปะล่ะ บุกเลยปะล่ะบุกเลยปะล่ะ เสียบอีกรอบนึงปะล่ะมาดิมาบุกเลยเปล่าบุกเลยเปล่า มานี่มานี่มานี่ มานี่ดิ โอ้ยหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว เราแอบเข้าดงกัญชาก่อนดีกว่าแล้วค่อยไปวิ่งไปเสียบเขา อึบอึบอึบขอตัวนี้ข้าขอ <laughs> ตัวนี้ขออย่าไปไหนอย่าไป เออวิ่ง หืมเราเอาเขาไม่ลงจริงว่ะ ต้องกลับป้อมก่อนครับเราสู้เขาไม่ไหว เดี๋ยวเราตายอีกนี่มันจะหนัก เราแอบแอบดีกว่า โอ้แต่นี่ก็น่ากลัวว่ะต้องดันดันป้อมกัน นะได้ได้อันติมาแล้วนะอันติสามนะครับ แต่เราก็สู้เขาไม่ได้ว่ะตอนนี้ <laughs> คือเลือดเราน้อยอุ้ยยิงเราอีกใจร้ายมากที่สุดใจร้ายที่สุด แอบก่อนดีกว่าครับ เราบุกเขาไม่ได้ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปแจกเขาเปล่าๆเรายอมกลับฐานดีกว่า หิวเลือดแป๊บ วิ่ง โอ้โหล่างก็น่ากลัวว่ะ บนก็น่ากลัวแต่ล่างล่างเรามีเพื่อนเราอยู่แล้วเราไปบนดีกว่า แล้วฮายาบุสะไปทำอะไรตรงนั้นเนี่ยเนี่ยฮะคือเป็นเป็นอย่างนี้ไว้เล่นน่ะเวลาเล่นกับคนคนอื่นเนี่ย บางทีเขาก็แบบมายืนยืนรออะไร ทำไมพี่ไม่ดันป้อมล่ะครับ เออ เอาวะ เจอคู่ทีมอย่างนี้ก็ต้องทำใจนะครับเกมนี้ อึบอึบ โอ้ยชิบหายแล้วติดสโล มาบุกก็บุกมา อือไม่รอดว่ะ เฮ้ยแตกดิแตกดิไม่แตก เฮ้ย ดันป้อมเลยครับพี่ดันป้อมเลย แล้วแบบ คือแบ่งกันแบ่งเป็นแต่ละโซนไม่ได้เหรอ ไม่มีใครโดนไม่มีใครคุมกลางเลยครับ บนก็ไม่มีใครคุมเลยนะ เออ กลางก็ไม่มีใครคุมเลย แต่ต้องไปบนก่อนนะตอนนี้เจอซันแล้วฮะ เหงาคงเนาะเรียกเหงาคงแล้วกัน นี่ไงป้อมเราแตกแล้วครับ ต้องฆ่าเหงาคงก่อนเว้ย เก็บเวลกับเก็บเวลก่อนแล้วกันครับ เก็บเงินก่อนแล้วกัน แล้วค่อยออกของไปสู้เขา บุกปะล่ะ อุ้ยน่าอุ้ยบุกไม่ได้บุกไม่ได้บุกไม่ได้ กลับกลับดีกลับ วิ่งหนี เออ <laughs> ดูเขาไล่ตามเรามาสิ โอ้โห อะไรจะสุดยอดขนาดนั้นไล่ตามเรา นะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ใจสู้หรือเปล่า ใจสู้หรือเปล่า มา สู้เว้ย สู้เว้ย เอาเว้ย สู้ๆครับผม สู้ๆ เดี๋ยวก่อนนะ มาดิ ช่วยยิงป้อมดิ ช่วยยิงป้อม เออ ป้อมจะแตกแล้วอีก จะแตกแล้ว จะแตกแล้ว อีกนิดเดียว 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 เออ หนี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  ไปหาเขาทำไมลูก ไปหาเขาทำไม เดี๋ยวก่อนนะ ฆ่าคลิปก่อน มามามา มา เพื่อนเราบุกอยู่เปล่าวะเนี่ย เฮ้ย ช่วยเพื่อนเราก่อน วิ่งไปเสียบ หลอย เออ นั่นไง โดนเราหลอยแล้วเพื่อนเรา วิกลางกลางไปกลางก่อนกลางก่อน มียุนเจ้าเข้ากลางครับผม ตอนนี้ ยุนเจ้าน่าจะแอบในพุ่มไม้เปล่าวะ ไปนู่นละ อ่ะ เดี๋ยวเรารอเสียบไปดีกว่า มาใกล้ๆเดี๋ยวเราพุ่งเสียบเลย อึ๊บ ป๊าบ ตอนนี้น่าจะต้องดันป้อมกลางแล้วครับ เพื่อเป็นการชิงความได้เปรียบมาก่อน ต้องชิงป้อมกลางครับ ต้องเอาความได้เปรียบมาก่อน อึ๊บ อึ๊บ มา เดี๋ยวเราออกของก่อนดีกว่าครับ ออกของเนี่ยผมแนะนำว่าให้ออกของเองน่าจะจะโหดกว่านะ ให้เราคลิกเลือกเอาเองดีกว่า โหดกว่าเยอะครับ ต้องเน้นป้องกันนะตอนนี้ เน้นเลือดก่อนไหม อ่ะ เลือดก่อนแล้วกันครับ เพราะเลือดตัวนี้เลือดน้อยมากเลย ไปกดออกซะงั้น มา เดี๋ยวเราลุยกันต่อครับผม เอามาใกล้ๆละ เดี๋ยวเราเสียบด้วยกัน อึ๊บ ปื๊บ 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 แตก แตกแน่นอนจริงครับผม เล่นตัวนี้ต้องใจเย็นนะ เล่นตัวนี้ต้องใจเย็น มาแจกเราเหรอครับมาแจกเราเหรอ วิ่งไปเสียบ อึบ อย่าแย่งเราอย่าแย่งโอ้โหโดนแย่งอ่ะ โดนหลอยอีกแล้วอ่ะโดนหลอยอีกแล้ว นี่ก่อนวิ่งไปเสียบนี่ก่อน เนี่ยตัวนี้มันยิงแรงจริงนะดูดิ คือยิงโคตรแรงอ่ะ ยิงเร็วมากเลยตัวนี้ เออแตกเว้ยแตกเว้ยแตกอยู่แตกอยู่ ตอนนี้อยากกลับป้อมไปฟื้นฟูเลือดมากเลย แต่ขอฆ่าคลิปก่อนละกันครับ เดี๋ยวค่อยกลับป้อมไปฟื้นฟูเลือดแล้วกันนะ แตกอยู่งั้นเรากลับป้อมดีกว่าครับเรา ต้องไปออกของก่อน ออกเกาะดีไหมออกเกาะก่อนแล้วก็ออกรองเท้า ผมชอบรองเท้าที่มัน ลดคูลดาวครับ มันจะได้รีไอ้พวกอันติเราเร็วๆ อ่ะ ลุยต่อครับผมลุยต่อ <coughs> ไปบนดีไหม บนโอ้กลางเราไม่มีใครคุมเลยงั้นเราคุมกลางก่อนแล้วกันครับ เฟย่าอู้เขาเขาไม่กลัวเลยเหรอเขาบุกมาหาเราเนี่ย <laughs> คือทำไมนายไม่กลัวเราเลยอ่ะ นายบุกมาหาเราถึงนี่เลยเหรอโอ้โหแตกเลยเนี่ยแตกแตกโอ้โหแตกเลย เอ้ย ถ้าเมื่อกี้ไม่โดนลุมนี่เราน่าเราน่าจะฆ่าเฟย่าตายอยู่นะ อยู่ดีอยู่ดีเดินเดินมาหาป้อมเราเลยอ่ะ <laughs> เฮ้ยเสียดายเสียดาย โดนลุมอ่ะ ธนูนี่ยิงแรงมากอ่ะ <laughs> ดูดิยิงยิงทั้งแรงยิงยิงเร็วยิงแรงอ่ะ โคตรโหดอ่ะ โอ้ยป้อมกลางโอ้โหล่างเราโดน <laughs> ล่างเราโดนยำแล้วผมตอนนี้ แต่ต้องไปกันกลางก่อนอะตอนนี้ กลางเรา เสียวกลางแตกว่ะ ต้องไปกันกลางก่อนดีกว่า เพื่อความไม่ประมาทก่อน แล้วก็ต้องมาช่วยล่างต่อครับตอนนี้ <laughs> ป้อมล่างเราไม่เหลือแน่นอน มา มา อุ้ย ไปเข้าอะไรหลอดทั้งหลอด เออ แตกเว้ย ใครฆ่าเนี่ย โอ้ โดน โดนแย่งอีกแล้ว เน้นโจมตีแล้วกันครับ เน้น speed โจมตีแล้วกันนะ บวก critical แล้วกัน ไปล่างก่อนนะโอ้ย ล่างโดนยำอีกแล้ว โห ล่างมาสองเลยว่ะ เราไหวปะเดี๋ยวเราแอบเข้าป้อมดีกว่าครับ แอบเข้าบงดงกัญชาก่อนเราค่อยไปเสียบเขา เสียบ ป้าบ ป้าบ เปิด ulti พุ่งทะลุย อื้อหือ สู้อย่างเมามันครับจังหวะนี้ โอ้โห ยุนเจ้ามา มานี่ มานี่ มาแจก มานี่ เออ ยุนเจ้าเลือดเขาจะหมดแล้วอะอยู่ไหนวะยุนเจ้า หาตัวไม่เจอ ยุนเจ้าอยู่ไหนอะ ไปแล้วเหรอ อ่ะงั้นเรากลับไป ฮิวเลือดก่อนแล้วกันครับ ตอนนี้ดูจากป้อมเราป้อมเราได้เปรียบนะ ดูจากป้อมเขาป้อมเขาน่าจะเสียเปรียบนะครับ ต้องดันป้อมมาแหละ ดันป้อมกลางก็ก็ไหวนะเดี๋ยวดันป้อมกลางดีกว่า สเต็ปเราครับแอบเขาดงกัญชาแล้วก็ไปเสียบเขานะ เดี๋ยวเราเข้ามาใกล้ๆกันเดี๋ยวเราวิ่งไปเสียบเขาเลยดีกว่า แอบดงกัญชาก่อนดีกว่า รอให้มันขึ้นนั่นก่อนอ่ะเออขึ้นอย่างเงี้ย ขึ้นรูปตาแล้วก็วิ่งไปเสียบเขานะครับ อึ๊บ โอ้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 ยมากันกี่ตัววะน่ะ <laughs> คือมากันเยอะมากอะ สู้ไม่ไหวเอาโดนดันแล้วครับผมตอนนี้ พี่ พี่ต้องมาช่วยกันดันป้อมตรงนี้นะช่วยกันกันก่อนนะ ของเรา โอ้ยตายแล้วป้อมเราโดนดันกลางยาวๆเลยแล้วทำไมพี่ไปไหนเนี่ย พี่ทำไมพี่ไม่รีบกลับวาร์ปมาหาเราล่ะ ชิบหายละ แตกแตกยุนเจ้าแตกเออแตกเว้ยเฮ้ยแตกเว้ยเฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง โหโหมีเยอะว่ะมีเยอะว่ะถอยถอยถอย สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ คือเขายิงแรงโคตรด้วย เราต้องกลับไปฮิวเลือดก่อนอะตอนนี้ เราสู้เขาไม่ไหวอะครับตายกันหมดเลยทีนี้แหละงานงอกเราแล้ว เออ อย่าแพ้เว้ยวันนี้ไม่ได้มาเพื่อแพ้วันนี้มาเพื่อชนะ โอ้โห เอาวะเอาวะโดนป้อมยิงแตก ชิบหายแล้วป้อมเรา เออ คือธนูยิงแรงมากอะ <laughs> ดูดิ ธนูยิงโคตรแรงอะ แตกเลยครับหงอคงก็เอาไม่ได้เอาไม่อยู่อะเจอธนูอะ ธนูอยู่ดิยิงนั่นยิงเหรอเนี่ยโอ้โหยิงอย่างไว โอ้โหเขาจะแตกแล้ววะน่าจะไม่รอดครับตอนนี้น่าจะแพ้น่าจะโดนแพ้ป้อม คะแนนก็แพ้นะครับตอนนี้ โอ้โหแจกไปห้าตัวพระเจ้า <laughs> คือเล่นกับเล่นแบบกับคนอื่นเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ครับ อารมณ์มันจะเป็นอย่างนี้เลย คือเล่นกับเพื่อนเนี่ยเข้าใจง่ายสุดครับ อย่าเล่นกับคนอื่นเลยแนะนำนะ เล่นกับคนที่รู้จักอันนี้มันกว่า มันกว่าสุ่มเล่นทีมนะครับ สุ่มเล่นกับคนอื่น คือบางทีสุ่มเล่นกับคนอื่นเนี่ยมันไม่รู้เรื่องไง ใช่ไหมล่ะ บางทีเขาก็ไปแจก เราบุกเขาไม่ได้ว่ะ เราไม่มีเพื่อนกันน่ะ ถ้าเราบุกเราตายแน่นอนครับ เราต้องไป เอาเพื่อนมาช่วยอ่ะ แบบเราต้องช่วยกันบุกเว้ย ไม่ใช่ว่าแบบต่างต่างคนต่างจะเอา อันนี้ก็คือตายอย่างเดียวครับ เราต้องช่วยกันบุก ต่อมากันก่อน ติด slow motion แตกไว้แตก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  ขอเหอะตัวนี้ ขอเหอะ ขอเถอะ เออ โอ้ชิบหายแล้วครับ โดน โดนไล่มันอย่างนี้เราไม่รอดแน่นอนอ่ะ เอา slow motion กิน แล้วก็ warp วิ่งหนีแล้วครับตอนนี้ มา อย่าทำเรา อย่าทำเรา ไม่เอา slow motion อย่าฆ่าเรา โอ้โห เรียบร้อยว่ะ คือทำไมหงอคงมันมีล่าแยกร่างได้เหรอ โอ้โห อย่างนี้ อย่างนี้หงอคงก็โกงนะ แยกร่างได้เนี่ย ทีหลังต้องเล่นหงอคงว่ะ เจอ ulti แยกร่าง อย่างนี้ไม่ไหวนะ ต้องออกของอ่ะ พลังเลือดเราเท่าไหร่ เลือดเราห้าพันเจ็ด มานาพันเจ็ด โจมตีเราสามร้อย เอานี้แล้วกันนะ คือตอนนี้โอกาสชนะเรามีอยู่ไหมมีอยู่นะ โอกาสชนะเรามีอยู่ แต่ต้องช่วยกันสามัคคีครับ ต้องช่วยกันดันทีเดียวอ่ะ คือต่างคนต่างบุกอันนี้ก็ไม่ไหวเว้ย เนี่ย เจอแล้วครับ อย่างเงี้ยแหละ มันจะเป็นอย่างเงี้ยแหละ แบบเวลาใครอยากหิวคิวไง ก็ไปบุก ต้องช่วยกันเว้ยเกมนี้ต้องช่วยกัน ต้องช่วยกันเว้ย เออ แล้วมันจะได้เว้ยต้องช่วยกันเกมนี้ ไม่ใช่ว่าใครหิวคิวแล้วไปฆ่าอันนี้แบบ ไม่ได้นะ ต้องช่วยกันนะเกมนี้ เจอฆ่าหลอดแล้วว่ะ อุ้ย มามามา ต้องช่วยกัน มา เราได้เหรอวะ เมื่อสกิลโดนเป้าหมายประสิทธินะสองวิเพื่อนลายเวท มา โอ้ ไม่มีเพื่อนช่วย คือมันเป็นอย่างเงี้ยครับ เวลาอยากหิวคิวไง บางทีเราไม่รอเพื่อนบุกไง เราไปบุกอย่างเงี้ย เราก็เสียเปรียบนะฮะ โดนลุม เจอดันกัน โอ้โห หลอดอีก ไม่รอดแน่นอน ตอนนี้ไม่รอดอ่ะ บอกเลย ยอมแล้วกันครับ ตอนนี้ <coughs> สู้ไม่ไหวว่ะ สู้ไม่ไหวจริงๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูไม่แน่ว่ะ ไม่แน่ว่ะ ช่วยกันฆ่าได้อยู่นะ เออ ช่วยกันฆ่าดิ อืม นั่นแหละ สวยสวยดันป้อมแล้วพี่ดันป้อมเลย ต้องดันป้อมมาอย่างเดียวครับ ไม่งั้นเราไม่รอดอะ หลอดตายยังไงหลอดตายใช่ไหม หลอดแม่งอึดว่ะ จะอึดแค่ไหนเชียว หลอดครับท่านหลอด เออ ท่านหลอดตายละ <coughs> แต่คลิปเขาอึดมากเว้ย อ่ะ ดันกลางแล้วกันครับ ยาวๆแล้วกันกลาง โอ้ฝั่งเขาเกิดแล้วว่ะ เราก็ต้องใช้สเต็ปเดิมครับ แอบเข้าดงกัญชาต่อ แอบก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราแอบไปออกของก่อน ต้องเน้นตีแรงๆมา ออกเกาะก่อนแล้วกันเนาะ เกาะเรา อ่ะ อันนี้แล้วกัน เน็ตเราไม่เสถียรอะ เดินไปแจกแน่นอนอะ บุกเลยปะล่ะ อยู่ไหนวะ บุกเลยเปล่า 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 <laughs> ไม่ อย่า อย่าทำฉัน เอื้อ นั่นไงครับผม หูจะแตกอยู่แล้วว่ะ ไม่น่าเลยกู ไม่น่าเลย ตายกันหมดทั้งทีมครับอย่างนี้ ไม่รอดครับผม ยอมจ้า ตอนนี้ยอมจ้า โอ้ย คือแพ้หนักมากช่วงนี้ <laughs> เหมือนทำบุญไม่ขึ้นอ่ะ แพ้หนักจริงๆเกมนี้ แพ้ว่ะ อ่ะ เดี๋ยวค่อยเอาใหม่แล้วกันครับ แพ้แพ้แพ้ตอนนี้แพ้ คือแพ้หนักมากเว้ย <laughs> ช่วงนี้ไม่รู้เป็นไร คือ ดวงมันไม่ขึ้นเล่นๆนะครับ อ่ะ ยอมไปแล้วกันเนาะ ดวงไม่ขึ้นคือแบบแพ้ดูนะ <laughs> อัตราการแพ้นะครับ นี่ฮะ เล่นสิบเกมนะครับ แพ้ แพ้ไปเก้าเกมนะ <laughs> คือแม่งแพ้แบบแพ้แบบแพ้เยอะจริงๆนะครับ อ่ะ ก็พอแล้วกันเนาะสำหรับเกมนี้นะครับ เดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าเนาะ เราจะทำเราจะเล่นเป็นคลิปละเกมแล้วกันครับ เนาะ คลิปละเกมละกัน อ่ะ เดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับเกม Mobile Legends อี พี ที่สาม คลิปหน้านะ โอเคครับผมก็ ชวนมาเล่นได้นะ ชวนมาเล่นได้นะ ผมก็รับแอดทุกคนไปแล้วเนาะ นะครับ นี่ไง นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยเล่น เดี๋ยวค่อยเล่นเนาะ เดี๋ยวค่อยเล่นกันตอนเย็นๆแล้วกันครับเนาะ อ่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ